เราจะเดินเข้าโบสถ์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวข้ามถนนแป๊บนึงนะคะ โบสถ์นี้นะคะ โบสถ์ที่อ่าเซียนแปะนะคะ เราต้องมาไหว้ไหว้พระในโบสถ์ก่อนนะคะ
ไปจะคุยกับป้ามาเพลินเลย เขามีจระเข้คู่หนึ่งของเขานะตั้งแต่สมัยสิบปีที่แล้วเขาก็เป็นบริวารของท่าน ตอนนั้นคู่ละร้อยนะ ตอนนี้ไม่มีแล้ว
นะคะเราขึ้นไปอุโบสถ ระหว่างทางนะคะ เข้ามาแล้วเราต้องมาไหว้นะคะ ทำบุญด้วยนะคะ ค่าน้ำค่าประปาวัดศาลเจ้า ตั้งนะโมสามจบเลย เสร็จแล้วก็ไปทำบุญถวายผ้าไตร นั่นไง เอาผ้าไตรจากตรงนั้นไง เอาผ้าไตรจากตรงนั้น
แต่ว่ามันได้ ไปไทย
ตอนนี้เรากำลังจะ
ถวายผ้าไตร วางผ้าไตรทำบุญ
เข้ามาในอุโบสถนะคะ เพื่อ
นะคะ
จะเอาผ้าไตร มาถวายนะคะ การทำการเอาผ้าไตรอ่ะ
หยิบผ้าไตร
ก็คือเอาเงินไปบริจาคตรงตรง ตู้นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาผ้าไตรนะคะ ผ้าไตรมาถวาย คำถวายจะติดอยู่กับหน้าผ้าไตรนะคะ
นั่นแหละ
เห็นไหม ลองสังเกตเห็นไหม
เดี๋ยวก่อนถวายก่อน
จะมี กระดาษสีขาวๆอะค่ะ กระดาษสีขาวๆนะคะ ให้เรา อะตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ จะมีกระดาษอะให้เราอ่านนะคะ
ถวายผ้าไตรกับ
อ่านตรงนั้นเลยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลอะไรที่มันดี
หลวงพ่อนะคะ
อะไรที่ ทำให้และทำแล้วสบายใจนะคะ ทำไปเลยค่ะ แล้วก็หลังจากถวายผ้าไตรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาวางตรงพานนะคะ พานที่วางผ้าไตรอะค่ะ นี่ค่ะ วางดอกไม้ วางผ้าไตรเสร็จแล้วก็กราบพระนะคะ กราบพระ พี่ภูมินะคะ ตาภูมินะคะ เสร็จแล้วก็ถึงคิวเจ๊ออนะคะ เจ๊ออก็ ถวาย เงินนะคะ เพื่อบูชาผ้าไตรนะคะ เพื่อบูชาผ้าไตร ปวดเข่านิดนึง ก็จะมีคนมา กราบไหว้ พระที่อยู่ในอุโบสถนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาวัดศาลเจ้านะคะ ก็คือ ไปที่ศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีนะคะ ก็ให้ ก็ให้มาไหว้พระที่อุโบสถก่อนนะคะ ไหว้พระแล้วก็ไปไหว้เซียนนะคะ ไหว้ไหว้เซียนนะคะ เวลานี้ออตั้งจิตอธิษฐานขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ มี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะๆ ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ เอฟ ซี ทั้งหลายอะค่ะ มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลัง เริ่มอ่าน นะคะ สังเกตไหมคะว่าคนไทยยังใส่แมสอยู่นะคะ ไปที่ไหนใส่แมสด้วยนะคะ
ตอนนี้เราออกมาจากพระอุโบสถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไป ขอพรจาก เซียนแปะนะคะ เซียนแปะโรงสีนะคะ มาดูบรรยากาศภายใน อ่า ตอนนี้เรามาถึงที่อ่าจำหน่ายนะคะ จำหน่ายผ้ายันนะคะ เซียนแปะโรงสีนะคะ นะคะ ก็มีจำหน่าย อยากได้ตรงนี้
ทานเป็นไม้
บูชาเงินล้าน
เนี่ย
สามร้อยบาท เอาป่ะ
ไหนดีกว่า
เอาแบบขนาดเล็กๆ
สามร้อย จะได้เก็บเก็บตัวนี้
องค์เซียนแปะ
อันนี้เด็กหมดเด็ก แต่มันเข้าพิธีใหญ่
อันนั้น
รุ่นรวยพันล้าน
ใช่รูปหนึ่ง
ตอนนั้นมีเยอะแล้วมั้งที่ว่า นี่ก็มีแล้ว
อันนี้ก็แจกป่ะ
ไม่ครับ
เท่าไหร่
แถมนี่ครับ
ไม่แจกไม่ก็ดี ขออัน
หกร้อยห้าสิบ
ขอบคุณนะ
จ้า สามร้อย
ใครสนใจบูชาได้นะคะ บูชาได้นะคะตอนนี้
ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้า
อยากได้ไหม คือ ถ่ายเฉยๆนะคะ <laughs>
ไม่กินก็ ไม่กินนะเข้ากัน
ชวนกินข้าวผมละ
เดี๋ยวไปพูดเดี๋ยวกัน
ไป ไปไหว้แปะกัน นะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปกราบเซียนแปะนะคะ เพื่อขอให้ชีวิตมีสิริ มงคลนะคะ ร้อยหนึ่ง สองสามบารมีเซียนแปะนะคะ เมื่อกี้เราไป ไหว้ พระอุโบสถ ต้องวัดอุณหภูมินี่เหรอ สามสิบหกจุดหนึ่ง ชุดละหนึ่งร้อยบาท นะคะ เพื่อไหว้เซียนแปะนะคะ ตอนนี้ระหว่าง
ทุกท่านขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับ
อาจจะอธิบายไม่ถูก
ของในมือที่เรานำมาไหว้ขอพรขอบารมีอากงเปรียบเสมือนของมงคล เราจะให้ลากลับไปทานเป็นสิริมงคลกับตัวเราและครอบครัวของเราพวงมาลัยอธิษฐานบอกกล่าวดีๆแขวนหน้าบ้านหน้ารถหน้าร้านค้าเราส่งผลกับตัวเรานะครับ จะได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองนะครับ ยกของขึ้นในมือครับ มองหน้าอากงบอกกล่าวลาของในมือเสียงดังฟังชัดเปล่งเสียงออกมานะครับ ลูกขอลา ของมงคล ขอกงเซียนแปะ นำกลับไปทาน เป็นสิริมงคล แก่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้อากงประทานพร ในสิ่งที่ลูกปรารถนา ขอให้สำเร็จสมหวัง ทุกประการ ยกมือหัวสาธุ โชคดีมีชัยนะครับเป็นสมหวังทุกท่านนะครับ
ไม่มีอะไรสวย
ยื่นถุงในมือให้เรียบร้อยจะได้ถือสะดวกนะ อ่าเรียบร้อยแล้วออกตามลูกศรผมนะเจ้าคุณรับพยัญชนะนะครับมีดีมีชัยครับ ด้านหน้าได้นะ
ไปร่วมบุญกุศลตามตรงด้านหน้าได้ครับ ครับ
ได้นะ
อ่าชุดใหม่เข้ามาเลยครับ นั่งตามแนวเส้นนะครับขอบสี่เหลี่ยมสีแดง มาด้วยกันนั่งด้วยกันได้ครับ
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกันเลยหัวเข่าจนเส้นแดงอย่างเดียว
นั่งได้เลยที่หนึ่งยังว่างอยู่นะครับ
ขัดสมาธิพับเพียบเอาสะดวก
อ่าหนึ่งเต็มแล้วมาสองนั่งนั่งลง อ่านั่งลง
ขอให้สิ่งที่ลูกตั้งใจจะขอจงสำเร็จ
นั่งเลย
มีเงินมีสุขภาพที่สมบูรณ์และแข็งแรงด้วยเถิด
แนวเส้นแนวเส้น เอาด้านนอกพร้อมแล้วเชิญนะครับ อ้าว พร้อมแล้วเชิญครับ
อ่าพี่ถ่ายให้หนูได้ป่ะคะ
อะไรครับ
ถ่ายให้หนูหน่อยได้
ถ่ายให้หนู
อ๋อ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับ
หลังจากที่เราไหว้เซียนแปะแล้วนะคะสิ่งที่เราได้ก็คือ นี่นะคะเราจะต้องไปบูชานะคะบูชาสิ่งที่ได้ บูชาพวกนี้นะคะแล้วเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ แล้วก็ศาลเจ้าจะมี จะมี จะมีรูปเซียนแปะแล้วก็ผ้ายันให้นะคะจะมีรูปเซียนแปะและผ้ายันให้ให้เราเก็บเอาไปไว้บูชาด้วยนะคะขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเอาถ่ายมือเดียวนะคะเอาถ่ายมือเดียวนะคะถ้ายังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปนะคะแต่ข้างนอกข้างนอกศาลเจ้าก็จะมีสิ่ง ข้างนอกศาลเจ้าก็จะมีการขายสินค้านะคะ สินค้าที่เกี่ยวกับเซียนแปะนะคะ นะคะ เอ่อขอแนะนำนะคะท่านที่มาแล้วนะคะมา มาแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะต้องบูชาอะไรบ้างนะคะแนะนำนะคะให้ไปไหว้ พระที่อุโบสถก่อนนะคะไหว้ไหว้พระที่อุโบสถก่อนแล้วค่อยมา ไหว้ นะคะ เซียนแปะนะคะ ที่ศาลานาทีทองสิรินะคะ ที่ศาลานาทีทองสิรินะคะ ขอย้ำให้ไปไหว้พระที่อุโบสถก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วนำ แล้วนำ เขาจะมีของขายในศาลเจ้าค่ะ จะมีอุอ่าเนี่ยค่ะ พวก ที่เมื่อกี้ที่ออให้ให้เห็นอยู่อะค่ะ ที่จะเป็นสินค้าพวกผลไม้พวกกล้วยพวกอะไรก็แล้วแต่ที่จะเอาไหว้เซียนแปะเขาจะมีขายอยู่มุมนี้นะคะ เราเดินเข้าไปแล้วก็ไปซื้อนะคะ ซื้อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ไหว้เสร็จแล้วกลับลงมาจะมีคน นำสิ่งนี้ให้นะคะ แต่ถ้าใครนะคะ ถ้าใครมาแล้วนะคะ อยากได้ผ้ายันจากเซียนแปะนะคะ แนะนำให้ไปไหว้ศาลเจ้าก่อนนะคะ แนะนำให้ไปไหว้ศาลเจ้าก่อนแล้วจะได้สิ่งนี้มา โดยเรา โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ ไม่ต้องไปซื้อจากที่อื่นนะคะ ที่อื่นขายเจ็ดร้อยนะคะ ขอบอกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ออด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ จากทำบุญเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำทานนะคะ ทำทานโดยการ โดยการซื้อ ซื้อของนะคะ ซื้อของ หยิบเลยค่ะ ซื้อของนะคะ ซื้ออาหารปลาให้ปลานะคะ โดยที่ปลาเนี่ยจะอยู่ในแม่น้ำ ได้แล้วนะคะ โอ้ ได้ของเยอะเลย
ท่าจีนอยู่นครปฐม
อ่าฮะ มาแม่น้ำ นะคะ ไป เดี๋ยวออขอ ออจะเดินตามพี่ภูมินะคะ พี่ภูมินะคะ หลังจากเราทำบุญกันเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาทำทานนะคะ ทำบุญทำทานนะคะ แม่น้ำท่าจีนนะคะ ว้าว ปลาเยอะเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆปลา เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่าง แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อ่า อยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ เห็นไหม ใจเย็นๆครับ ไปมุมโน้นไหม
ดูดูดิ อู้
ตัวใหญ่มาก ว่าย ว่ายทวนกระแส อยู่โน่น ตรงโน้นก็มีปลาหางแดงอ่ะ ปลาหางแดงปกติจะไม่ค่อยเห็นนะ วานเลยครับ วานข้างหน้านู่น ปลาหางแดงนู่น เออ นั่นไง
นี่ค่ะ เมื่อวานเราก็ไปทำบุญมานะคะ วันนี้เราก็ทำบุญต่อนะคะ
มันไปวันเกิดเลย
อืมโดดเลยค่ะ โดดตุ๊บตับตุ๊บตับเลย ว้าว มือมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังพี่เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครได้บุญกับอบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงประสบความสำเร็จในไม่ว่าจะหน้าที่การงานนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเรื่อง การเดินทางนะคะ และขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ พบเจอในเรื่องของเพื่อนที่ดีนะคะ เพื่อนที่ดีสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่บ้านนะคะ พ่อคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ของออนะคะ ขอให้ประสบแต่สิ่งดีๆ และมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพื่อนที่ดี พ่อแม่ที่ดีนะคะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ออต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ